ลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ดาวประจำตัวอยู่ในภพความรักเกิดใหม่ ภพความรักสดใส ดาวความรักเดินผิดปกติอยู่ในภพมรณะ ก่อนย้ายเข้าภพแห่งความสุขความเจริญ เล็งดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีช่วงที่ดาวความรักสลับเรือนกับดาวมรณะ ดาวอริและดาวมรณะสลับกันเล็งลัคนา คนโสดสนิทมีคนเข้าหาเยอะ แต่ที่ชอบกลับมามาหายหาย ที่ไม่ชอบกลับมาแบบสม่ำเสมอ ก็เลยเริ่มชอบ เลือกคนที่ชัดเจนดีกว่า คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ คุยมาตั้งนาน ไม่คืบหน้าสักที มีคนใหม่มาให้เลือก เบื่อจะรอคนเก่า อาจเลือกคนใหม่ที่พร้อมให้สถานะ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ที่ว่ารู้จักกันดีพอแล้ว อาจมีเรื่องประหลาดใจ เขาอาจไม่ใช่แบบที่คิด หรือเขาอาจเปลี่ยนไป ต้องจับตาดูค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนตุลาคม ปี 2568 ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่โดยอิงจากลัคนาเป็นหลักนะคะ ครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวตามหลักของโหราศาสตร์ไทยก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ค่ะ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ ขอให้ดูไปตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะแต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจง ถ้าเกิดว่าต้องการทราบดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เกดรับดูดวงส่วนตัวผ่านทางไลน์ค่ะ สามารถทักไลน์มาถามรายละเอียดกันได้ ไลน์ ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description หรือว่าตรงคอมเมนต์ที่ใต้คลิปค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ โดยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 สถานะ 1 คือคนโสดสนิท 2 คือคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ และ 3 คือคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วนะคะ คนรักชัดเจนแล้วเนี่ยจะเป็นแค่แฟนกันหรือว่าแต่งงานกันแล้วก็ได้ค่ะ สำหรับท่านที่สนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปหนึ่งทำแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เริ่มต้นทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวมีนลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ามีน ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัส ย้ายจากราศีมิถุนเข้าราศีกรกฎ ซึ่งก็เป็นภพเรือนที่ดีทั้งหมดนะคะ ตอนอยู่ราศีมิถุนนะก็เป็นปฐมเกณฑ์ เป็นภพเรือนที่ทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสในการสร้างครอบครัวได้ ทีนี้พอย้ายเข้าราศีกรกฎก็เป็นภพเรือนความรักเกิดใหม่ ภพเรือนความรักสดใสค่ะ สำหรับดาวความรักดันสถิตอยู่ที่ภพเรือนมรณะ ครึ่งค่อนเดือนเลย ตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงวันที่ 23 เนี่ยนะคะ สถิตอยู่ภพเรือนนี้ก่อนที่จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ดี เป็นภพเรือนแห่งความสุขความเจริญ แล้วก็ย้ายไปเล็งกันกับดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย แต่ก็เป็นการย้ายที่ค่อนข้างจะผิดปกติ เพราะว่าดาวเนี่ยเดินค่อนข้างช้า แล้วก็บางทีก็เดินถอยหลัง คือเดินช้ากว่าจะคืบคลานออกจากภพมรณะย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ดีแล้ว ดันเดินถอยหลังย้ายกลับเข้ามาอยู่ในภพเรือนมรณะอีกในช่วงปลายๆเดือนเลย เพราะฉะนั้นในเรื่องราวของความรักเนี่ยเดือนนี้มันก็อาจจะมีอะไรที่ทำให้กังวลใจหรือทำให้น่าปวดหัวหรือทำให้มีความประหลาดใจได้เหมือนกัน มันมีช่วงหนึ่งนะคะที่ดาวความรักสลับเรือนกันกับดาวมรณะ ก็คือดาวความรักมาอยู่ในราศีตุลซึ่งเป็นภพเรือนของดาวมรณะ แล้วก็ดาวมรณะย้ายเข้าราศีกันซึ่งเป็นภพเรือนความรัก จะเป็นช่วงประมาณวันที่ 11 ถึง 23 ตุลาคม ช่วงนั้นเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์ประหลาดใจหรือเกิดรักพลิกล็อกได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ดาวมรณะแล้วก็ดาวอริเนี่ยก็เข้ามาสัมพันธ์ในภพเรือนความรักด้วยนะคะ ดาวอริเนี่ยอยู่ก่อนอยู่ประมาณครึ่งเดือนอยู่ถึงวันที่ 18 เลยนะก่อนที่จะย้ายออกไป ดาวอริก็คืออุปสรรคปัญหาหรือว่าความขัดแย้งความขัดอกขัดใจ แล้วก็ดาวมรณะย้ายเข้ามาในวันที่ 11 นะคะ แล้วก็อยู่ยาวๆไปจะตลอดทั้งเดือนเลย เพราะฉะนั้นเรื่องราวความรักสำหรับชาวมีนในช่วงเดือนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มันก็มีเรื่องให้ต้องคิดเยอะคิดหนักเหมือนกัน แล้วก็ดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวมหาเสน่ห์นะคะ ดันไปหลบมุมอยู่ในภพเรือนเสียหาย ก็เลยทำให้เสน่ห์ที่คุณมีต่อคนรัก คนคุย หรือคนรักคนคุยที่มีต่อคุณเนี่ยมันมีโอกาสจะจืดจางได้บ้างเหมือนกันค่ะ สำหรับคนโสดสนิทเนี่ยโอกาสที่จะพบเจอความรักเนี่ยมันมีเกิดจากการที่ดาวประจำตัวของคุณอยู่ในภพเรือนความรักเกิดใหม่นะแต่น่าเสียดายที่ดาวความรักในช่วงจังหวะเดือนนี้มันยังไม่ดี เพราะว่ามันอยู่ในภพเรือนมรณะซะค่อนข้างที่จะนานนะคะทำให้โอกาสที่จะเจอความรักมันจะเจอความรักที่มันไม่ค่อยจะสบกันอะความต้องการไม่ค่อยสบกัน คือดูแล้วคุณเนื้อหอมมากกับการที่ดาวประจำตัวคุณอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าคนที่คุณชอบอะเขากลับอาจจะไม่ได้ชอบคุณ หรือก็ชอบคุณเหมือนกันแหละ แต่ว่ามามาหายหายไม่ค่อยชัดเจน ในขณะที่คนที่คุณไม่ได้รู้สึกถูกใจถูกชะตาอะไรเนี่ยเขาดันมาแบบสม่ำเสมอเนี่ยจังหวะมันเป็นแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าดาวประจำตัวของคุณก็อยู่ในจุดที่ดี แล้วก็ในช่วงปลายปลายเดือนเนี่ยดาวความรักเนี่ยจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ดี และก็มีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็ง ซึ่งดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงเนี้ยก็เป็นดาวที่ทำให้คุณตาสว่างด้วย ดังนั้นในช่วงปลายปลายเดือนถึงแม้ว่าดาวความรักก็จะต้องเดินย้ายกลับเข้าสู่ภพมรณะอยู่ดีนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีช่วงเวลาที่ทำให้คุณตาสว่างที่ทำให้คุณคิดได้ว่าเราอย่าไปมัวรอคนที่เราชอบเขาแต่เขามามาหายหายหรือไม่ชัดเจน หรือไม่ชอบเราอยู่เลย เรามาเปิดใจให้กับคนที่เขามาแบบสม่ำเสมอแล้วก็พร้อมที่ชัดเจนกับเราดีกว่า ดังนั้นมันก็เลยพลิกล็อกในจุดนี้ว่า ไอ้ที่คนที่คุณรู้สึกว่าคนนี้ใช่รู้สึกถูกใจถูกชะตาเนี่ยแล้วก็อาจจะคุยกันมานะคะคือเขาอาจจะสนใจคุณในระดับหนึ่งก็ได้อาจจะไม่ถึงขั้นไม่สนใจเลยนะคะคุยกันมาแต่เขาก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนไม่ได้ให้ความสม่ำเสมออะไรคุยด้วยแล้วมันก็มีความรู้สึกไม่ได้มีความสุขเต็มที่ในขณะที่คนที่เขาพร้อมจะชัดเจนพร้อมที่จะมาแบบสม่ำเสมอให้สถานะเนี่ยทีแรกเนี่ยเราไม่ได้เปิดใจแต่เรามองดูแล้วรักคนที่เขารักเราดีกว่าเราอาจจะลองเปิดใจดูพอลองเปิดใจดูก็เห็นว่าเขาก็มีอะไรดีๆนะแต่เนื่องจากว่าอันนี้มันเป็นการพยายามที่จะเปิดใจนั่นก็เลยทำให้ดาวความรักของคุณพอเดินย้อนกลับเข้าสู่ภพเรือนมรณะเนี่ยในช่วงปลายเดือนเลยก็คือวันที่31ตุลาคมเลยนะคะเดือนถัดไปก็คือเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่คุณก็ต้องพยายามที่จะชอบเขาเพราะเบื้องต้นคุณไม่ได้เกิดจากหัวใจที่คุณจะชอบเขาคนนี้คุณเกิดจากสมองความคิดของคุณคุณมีความรู้สึกว่าก็คนที่เราชอบเขาไม่ชัดเจนกับเรางั้นเรามาเลือกคนที่เราอาจจะไม่ได้ชอบดีกว่าลองเปิดใจดูมันก็อาจจะต้องฝืนใจบ้างนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้สึกแบบนี้ว่าคุณอยากจะให้โอกาสเขาอะในช่วงเวลาที่ดาวประจำตัวคุณก็อยู่ในจุดที่ดีในช่วงเวลาที่ดาวความรักก็อยู่ในจุดที่ดีก็คือช่วงตั้งแต่23 ตุลาจนถึง30 ตุลาเนี่ยนะคะช่วงนั้นเนี่ยดาวความรักเนี่ยเล็งกันกับดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเนี่ยก็เชื่อว่าถ้าคุณให้โอกาสเขาเนี่ยคนนี้น่าจะเป็นคนดีแล้วก็สามารถที่จะทำให้คุณรักเขาได้ในที่สุดแต่อาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ยังไงก็ตามก็ดีกว่าไปรอคนที่เขารักก็ปิดรักก็เปิดคนที่เขามามาหายหายค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักคนคุยนะคะสถานการณ์เนี่ยก็ดูว่ามันไม่ได้คืบหน้าอะไรแถมบางทีมีเรื่องขัดแย้งเกิดจากการที่ทั้งดาวอริทั้งดาวมรณะนะคะเข้าสู่ภพเรือนความรักมีเรื่องขัดอกขัดใจแล้วก็บางทีมีเรื่องประหลาดใจในสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะคนที่เป็นคนคุยกันยังไม่ได้มีสถานะเนี่ยอันนี้มันพร้อมมากเลยที่มันจะผละจากกันไปได้ง่ายๆเนื่องจากว่าก็สถานะไม่มีมันไม่ได้มีอะไรมายึดเหนี่ยวกันและกันเอาไว้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่คุณจะมีคนใหม่เข้ามาเพราะดาวประจำตัวของคุณอยู่ในภพเรือนความรักเกิดใหม่ด้วยคุณก็มีเสน่ห์ในจุดนี้สำหรับคนใหม่แต่ไอ้เสน่ห์สำหรับคนเดิมมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะเกิดจากการที่ดาวมหาเสน่ห์อยู่ในภพเรือนเสียหายคือดาวมหาเสน่ห์อยู่ในภพเรือนเสียหายแต่ภพเรือนนี้กุมกันกับดาวคู่มิตรใหญ่นะคะแล้วก็ภพเรือนนี้มันเป็นภพเรือนแห่งการปิดบังซ่อนเร้นดังนั้นเสน่ห์ของคุณอ่ะมันจะมาจากคนอื่นที่เขามองแล้วรู้สึกว่าอยากค้นหาคุณแต่ใครก็ตามที่เขาค้นหาคุณมาแล้วรู้จักคุณมาแล้วคุยกับคุณมาแล้วเนี่ยตอนนี้เสน่ห์มันจะจางๆไปก็เลยทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีคนใหม่เข้ามาที่พร้อมจะชัดเจนกับคุณมากกว่าคนเดิมที่ตอนนี้ดูจางๆไปทีนี้ก็แล้วแต่คุณเลยนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีความรู้สึกว่า มันคุยมาตั้งนานแล้วว่ามันไม่คืบหน้าสักทีอะ ผละไปก่อนดีกว่านะคะเลิกคุยดีกว่าแล้วไปหาคนใหม่ดีกว่านะคะมันน่าที่จะมีอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างมากกว่านี้เนี่ยคุณก็สามารถทำได้แต่ขออย่าให้มีการคุยซ้อนก็แล้วกันคุณก็บอกเขาไว้ชัดเจนว่าโอเคคุณไม่ไปต่อไม่อยากคุยด้วยแล้วเพราะว่ามันไม่พัฒนาสักทีนะซึ่งคุณก็สามารถที่จะไปเริ่มต้นคุยกับคนใหม่เริ่มต้นทำความรู้จักกับคนใหม่ได้แต่แน่นอน ดูว่าใจคุณก็ยังชอบคนเดิมอยู่นั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันไม่มีอะไรที่จะคืบหน้าค่ะ เบื่อ ก็เลยอยากลองหาอะไรใหม่ๆดู แต่ถ้าเกิดว่า หาอะไรใหม่ๆแล้วเดี๋ยวจะวนกลับไปหาคนเดิมอีกแบบนี้ไม่ทำนะคะ แบบนี้ไม่เอา เราต้องมั่นใจว่าเราจะไม่เอาคนเดิมแล้วนะ แล้วค่อยไปคุยกับคนใหม่ คุณก็ต้องใช้เวลาในการที่คุณจะเปิดใจรับคนใหม่จริงๆนะคะ บางครั้งมีบางอารมณ์เหมือนกันที่คุณทำก็เพราะว่าอยากจะทำให้คนคุยเดิมเขารู้สึกเสียดาย ก็เลยไปลองคุยกับคนใหม่ดีกว่า เพื่อหวังให้คนเดิมเขาจะมาทำดีขึ้น ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นการสร้างกรรม เพราะคนใหม่เขาดูจริงจังจริงใจ แล้วคุณก็ไปเอาเขามาเป็นเครื่องมืออย่างเงี้ย อย่าทำนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ามันไอที่ว่าใช่อ่ะคุยมาเนิ่นนานแล้วอ่ะมันไม่ใช่สักทีอ่ะไอคนนี้ที่เข้ามาใหม่มันอาจจะยังไม่ได้เป๊ะเต็ม 100% ในใจเรา แต่ว่ามันอาจจะใช่ก็ได้ ก็ลองดูนะคะ อาจจะมีโอกาสทีเดียวที่คุณจะเลือกคนใหม่ แล้วก็อาจจะเลิกคุยกับคนเดิมไป ยกเว้นถ้าเกิดว่าคนเดิมเนี่ยพอคุณทำท่าว่าจะเลิกคุยเนี่ยเขายื้อคุณเอาไว้แล้วเขาทำให้มันดีขึ้น แล้วทำให้มันชัดเจนขึ้น อันนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันที่คุณก็ยังจะไปต่อกับคนเดิมค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นคนรักกันชัดเจนแล้วนะคะ ระวังเรื่องเซอร์ไพรส์นะแต่เรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานเดิมของนิสัยของคนรักของคุณด้วยนะคะ เนื่องจากว่าดาวความรักอยู่ในภพเรือนเสียหาย แต่มีจังหวะหนึ่งก็คือช่วงประมาณกลางๆเดือนตาม period ที่บอกไปเนี่ยพอมันมาสลับเรือนกันกับดาวมรณะเนี่ยมันมีมาตรฐานเป็นอนุเกษตรเนี่ยนะคะมันกระตุ้นสลับเรือนกับอะไรก็ไม่ดันไปสลับเรือนกับภพเรือนที่เสียกับดาวที่เสียหาย อย่างเช่นดาวมรณะแบบนี้เนี่ยมันก็ไปกระตุ้นไอ้ ความดำมืดในหัวใจของเขาอะขึ้นมานะเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่เคยเจ้าชู้แต่จริงๆแล้วมีความเจ้าชู้อยู่ในตัวประมาณ 10-20% แต่ว่าเก็บกักเอาไว้ได้ช่วงนี้อาจจะเก็บกักเอาไว้ไม่ได้นะคะหรืออาจจะมีนิสัยอื่นๆนะดูลับๆล่อๆดูมีลับลมคมในอะไรเงี้ยดังนั้นคุณอาจจะพบเจอนิสัยอะไรบางอย่างนะคะที่เขาอาจจะไม่เคยเผยมาก่อนอะเผยธาตุแท้หรือว่าเผยเบื้องลึกเบื้องหลังจุดดำมืดของตัวเขาเนี่ยที่มันเป็นมรณะเนี่ยที่เขาอาจจะเคยคือทุกคนมันมีนิสัยไม่ดีแหละอย่าว่าแต่เขาเลยตัวเราทุกคนน่ะมันมีนิสัยในตัวแต่ว่าเราก็เก็บมันเอาไว้ได้นะคะสามารถควบคุมเอาไว้ได้ด้วยศีลธรรมเอ่ยด้วย EQ เอ่ยด้วยอะไรก็ตามน่ะนะคะซึ่งแต่ว่าพอเดือนนี้ดาวของเขาว่ามันค่อนข้างที่จะอยู่ในจุดเสียหายแล้วก็เดินผิดปกติอีกนะคะดังนั้นบางทีเนี่ยมันก็หลุดเหมือนกันบางทีมันก็เก็บกักตรงนั้นไว้ไม่ได้เหมือนกันนะคะอาจจะมีนิสัยอะไรมามันอาจจะไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้นะอาจจะเป็นปัญหาอื่นนะคะนิสัยที่คุณแบบว่าเอ้าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขามีนิสัยนี้เราก็นึกว่าเราก็รู้จักกันดีพอแล้วนะคะก็ทำให้คุณประหลาดใจได้เหมือนกันก็พลิกล็อกเอ้าเขามีนิสัยแบบนี้ด้วยเหรอแต่ตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่ว่านิสัยนั้นคืออะไร หรือเขาถ้าดาวประจำตัวของเขาในพื้นดวงเดิมเนี่ยมีความเข้มแข็งพอเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีอะไรก็ได้นะคะอาจจะไม่มีอะไรช่วงนี้ก็อาจจะแค่ห่างๆกันไปอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ก็ปลีกวิเวกกันไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์เขาอะไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์อะไรกับคุณเท่าไหร่แต่ตัวคุณเองไม่ค่อยเป็นอะไรหรอกเพราะตัวคุณอะดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจว่าเขาไม่มีนิสัยอะไรดำมืดนะคะแล้วก็ไม่ได้เผยธาตุแท้อะไรที่มันไม่ดีออกมาเนี่ยนะคะช่วงเวลานี้ถ้าเขาจะปลีกวิเวกก็คงต้องปล่อยเขาไปตัวคุณเองก็มีโอกาสที่จะมีงานรื่นเริงสังสรรค์นะคุณก็ไปงานรื่นเริงสังสรรค์ตรงนั้นโดยที่อาจจะเขาไม่ได้ไปด้วยก็ไม่เป็นไรช่างเขาปล่อยให้เขาปลีกไปก่อนนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีนิสัยอะไรที่มันรับไม่ได้ถึงแม้ว่าจะเป็นนิสัยที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเนี่ยนะคะก็เชื่อว่าคุณก็จับตาดูเสร็จแล้วคุณก็ไปต่อได้เพราะว่าถ้ามันไม่ใช่อะไรที่มันผิดร้ายแรงจริงๆอ่ะคุณก็ให้อภัยนะเพราะว่าเมื่อดาวความรักย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ดีในช่วงปลายเดือนเนี่ยก็เจอกันกับดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือให้อภัยแต่การให้อภัยนั้นก็คือคุณก็ยังจับตาดูอยู่ว่าไอ้นิสัยที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเดี๋ยวมันจะโผล่มาอีกไหมนะคะเพราะว่าดาวมันก็ยังเดินกลับเข้าสู่ภพเรือนมรณะอีกในช่วงสิ้นเดือนค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะเริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลยไพ่ใบแรกเป็นไพ่ประจำตัวของคุณได้ไพ่ของคนเจ้าเสน่ห์นะแล้วได้ไพ่ของคนที่มีโอกาสได้พบปะกับผู้คนมากหน้าหลายตาพบปะกับผู้คนใหม่ๆแล้วตัวคุณเองก็เป็นดาวเด่นเป็นที่โดดเด่นกับผู้คนรอบข้างด้วยอันนี้ดีมากๆส่วนไพ่ในตำแหน่งความรักดันได้ไพ่ของการที่มีแต่ว่าจับต้องไม่ได้หรือเอามาเป็นเจ้าของไม่ได้ดังนั้นเนี่ยมันมีคนเข้าหาคุณเยอะนะคะแต่ว่าคนที่คุณชอบอะดันเป็นคนที่เขาอาจจะมาแบบลักกระปิดลักกระเปิดมาแบบมามาหายหายทำให้คุณรู้สึกว่าจับต้องไม่ได้ทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันไม่มั่นใจอะว่าตกลงเขาคิดยังไงกับเรากันแน่เขาอยากเข้ามาสานสัมพันธ์แบบคนรักหรือว่าเขาเป็นแค่เพื่อนหรือว่าหวังอะไรจากเราหรือเปล่านะคะมีความไม่มั่นใจตรงนี้อยู่ทีนี้ในตำแหน่งความสัมพันธ์พอได้ไพ่ Lovers เนี่ย Lovers ก็เป็นไพ่ของความรักโรแมนติกแล้วก็เป็นไพ่ของทางเลือกตัวเลือกด้วยก็แปลว่าถึงแม้ว่าคนที่คุณรู้สึกดีรู้สึกถูกใจถูกชะตารู้สึกว่าชอบเนี่ยเขาอาจจะมามาหายหายแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดเนี่ยแต่คุณก็ไม่ได้มี choice เดียวคุณก็มีตัวเลือกคุณก็มีคนอื่นๆซึ่งมาทำให้คุณมีความรู้สึกหวานแหววโรแมนติกได้มันก็เลยมีโอกาสที่สุดท้ายแล้วคุณจะเลือกคนที่มั่นคงนั่นก็คือจบด้วยไพ่ราชาถือเหรียญคนที่มามาหายหายแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดเนี่ยคุณอาจจะชอบแต่เขาไม่มั่นคงอ่ะมันไม่ทำให้เรารู้สึกดีทั้งๆที่เราก็เจ้าเสน่ห์ขนาดนี้เขายังมามาหายหายเลยแทนที่เขาจะแบบโอ้โหหลงเสน่ห์เรามากติดเราแจแต่มันก็มีคนที่เขาหลงเสน่ห์เรามากติดเราแจแล้วพร้อมที่จะชัดเจนนะบางทีพร้อมที่จะเป็นสายเปย์ด้วยซ้ำซึ่งมีโอกาสทีเดียวว่าคุณก็จะเลือกคนนี้ค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ ไพ่ประจำตัวคุณได้ไพ่ของคนที่มีตัวเลือกเยอะแยะนะคะไพ่7ถ้วยเนี่ยจริงๆแล้วเป็นไพ่ของคนเจ้าชู้ด้วยนะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องเป็นคนเจ้าชู้นะคะคุณเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะในช่วงนี้ก็ได้นะมีคนเข้าหาเยอะบางทีก็เข้าหาผ่านพวกสื่อโซเชียลออนไลน์ก็เป็นไปได้เพราะว่านี่ก็คือไพ่ออนไลน์ไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์ก็เป็นไพ่ออนไลน์แต่ทีนี้เนี่ยคุณเป็นสถานะคนคุยก็แปลว่าคุณมีคนคุยเดิมของคุณอยู่แล้วซึ่งไพ่ของเขาเนี่ยได้ไพ่ราชินีถือไม้เท้าซึ่งการที่เขาได้ไพ่ราชินีไม่ได้แปลว่าเรากำลังดูดวงของคุณผู้ชายแล้วก็คนคนนี้ต้องเป็นผู้หญิงนะคะไพ่ไม่ได้บอกเพศนะแต่แค่บอกลักษณะเฉยๆว่าด้วยความที่เป็นไพ่ใบนี้ก็คือเขาจะมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานนะคะสำหรับในเรื่องของความรักเนี่ยเขาก็ดูแลเอาใจใส่ในระดับหนึ่งนะแต่ว่าเรื่องงานเป็นหลักและการดูแลเอาใจใส่ในระดับของราชินีเป็นการดูแลเอาใจใส่ในแบบที่เขาคิดว่าแบบนี้ดีแล้วไม่ได้มามองว่าเราต้องการอะไรแต่มองว่าเขาต้องการที่จะดูแลเราหรือว่าต้องการที่จะคุยกับเราแบบไหนเขาเอาเขาเป็นหลักนะคะประมาณนี้นะแต่ก็ไม่ได้ดูว่าแย่เกินไปเขาก็อยากคุยต่อกับคุณนะเพียงแต่ว่าคุณมีตัวเลือกใหม่ๆไง แล้วทีนี้ไพ่ในตำแหน่งความสัมพันธ์บันดันเป็นไพ่ของการเกิดเหตุกระทันหันด้วยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงดังนั้นเนี่ยพอดำเนินมาแล้วอ่านผสมกับดวงดาวเนี่ยบางทีมันอาจจะพลิกล็อกเหมือนกันนะถึงแม้ว่าเขาก็จะยังคุยกับคุณดีแต่มันไม่มีอะไรคืบหน้าคุณก็เบื่อเบื่อแล้วคุณก็มีตัวเลือกใหม่เข้ามาแล้วตัวเลือกใหม่อ่ะมีโอกาสทีเดียวว่าเขาพร้อมที่จะเข้ามาแบบชัดเจนเลยพร้อมที่จะเข้ามาแล้วให้สถานะคุณเลยดังนั้นคุณก็อาจจะหุนหันพลันแล่นเลยว่า งั้นเรา เปลี่ยนแล้วกันนะเพราะว่าคนนี้เนี่ยมันน่าเบื่อมันไม่มีอะไรพัฒนาสักทีนะเราไม่มีสถานะสักทีเราก็ยังถือว่าเป็นคนโสดอยู่ถึงแม้ว่าจะมีคนคุยอะนะคะเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนมาเป็นคนที่ เขาเข้ามาใหม่แล้วพร้อมจะชัดเจนเลยเราจะได้สถานะทันทีเลยไม่ต้องรอแล้วนะซึ่งก็เป็นสถานะแบบนี้เลยไพ่2ถ้วยก็คือไพ่ของความรักที่ชัดเจนเป็นไพ่ของความรักที่หยิบยื่นให้แก่กันดังนั้นไอ้ที่ว่าคุยมาเนิ่นนานแล้วคิดว่าใช่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะอาจจะเปลี่ยนเป็นคนนี้ก็ได้หรืออีกสถานการณ์หนึ่งเลยก็คือเขาเห็นว่าคุณเนื้อหอมมากๆเขาก็เสียดายเขาก็กลัวว่าจะเสียคุณไปจากที่ทีแรกเรื่อยๆเอื่อยๆมุ่งมั่นการทำงานมากกว่าตอนนี้ไม่ได้แล้วนะคะอาจจะพุ่งเข้าหาคุณแล้วก็ขอสถานะคุณขอให้สถานะแฟนกับคุณเนี่ยแบบพลิกล็อกแบบไม่ทันตั้งตัวเลยแล้วก็จบด้วยไพ่2ถ้วยก็คือก็เป็นแฟนกันชัดเจนก็อาจจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะไพ่ประจำตัวคุณได้ไพ่2ดาบนี่คือไพ่ของความลังเลไม่แน่ใจนะคะแล้วก็ไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจในตัวเองหรือไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจในคนรักนะคะส่วนไพ่ในตำแหน่งคนรักได้ไพ่เดอะมูนคือความสลัวสลัวคือความอึมครึมแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นมีอะไรในใจแล้วไม่พูดไม่บอกนะคะดูมีความลับอ่ะดังนั้นมันก็อาจจะทำให้คุณลังเลโลเลว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นอะไรเกิดอะไรขึ้นกับคนรักนะคะคือก็เลยทำให้ไม่มั่นใจในตัวเขาและเผลอๆก็ไม่ มั่นใจในตัวเองด้วยว่าเขายังรักอยู่ไหมนะคะซึ่ง พอดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพเรือนที่ดี คุณก็ต้องเสาะแสวงหาแล้วแหละว่ามันคืออะไร มันเกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมดูเขาเปลี่ยนไป หรือจริงๆเขาอาจจะไม่ได้เปลี่ยนไป แต่มันมีนิสัยอะไรบางอย่างของเขาที่เขาไม่เคยแสดงออกมาเนี่ย ตอนนี้มันได้แสดงออกมาแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าอ้าวเขาไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิดไว้นี่หว่า มันก็เลยทำให้คุณได้ไพ่สามดาบก็คือมีความหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจ และไพ่สามดาบก็ยังเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของรักซ้อนได้ด้วยนะคะ ไพ่3ใบนี้เนี่ยมองว่ามันมีเรื่องของการแอบซุกกิ๊กนะคะ มีเรื่องของการแอบทำอะไรลับๆล่อๆนะทีนี้มันขึ้นอยู่กับพื้นฐานเลย คุณอย่าฟังดวงแล้วคุณก็ไปตีความเอาเลยว่า เขาเนี่ยจะต้องแอบมีกิ๊กแน่นอนนะคะ มันก็ไม่ใช่ขนาดนั้น อันนี้พูดถึงว่า potential นะ พูดถึงว่าโอกาสมันมีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยหลายคนเลยมาดูดวงแล้วก็บอกว่าเขาไม่เคยเจ้าชู้มาก่อนเลยคบกันมา10ปีเนี่ยเพิ่งจะตรงเนี้ยครั้งแรกก็คือว่าเมื่อไอ้ความเจ้าชู้มันอาจจะมีอยู่ลึกๆแต่ว่า ศีลธรรมเนี่ยกำหนดเอาไว้ทำให้เขาเอาชนะมันมาตลอด แต่ว่าในช่วงเวลานี้ที่ดาวมันเสียแล้วโอกาสมันเปิดเนี่ยนะคะเพราะดาวมันดันไปสลับเรือนกันกับดาวที่เสียหายเนี่ยก็เลยทำให้ไอ้ศีลธรรมที่เคยว่าแน่นมันไม่ได้แน่นพอ แล้วโอกาสดันเปิดอีกต่างหากเป็นภาวะอารมณ์ที่ทำให้เขาอาจจะเผลอไผลไปได้บ้าง มันก็มีโอกาสอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าคุณมั่นใจเลยว่าไม่มีอ่ะ 100% คนรักอ่ะ ไม่มีการที่จะต้องวอกแวกนอกใจ ไม่มีโอกาสที่จะทำด้วยนะคะ มันก็อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกประหลาดใจกับนิสัยอะไรบางอย่างของเขาที่เขาไม่เคยเผยมาก่อน แล้วพอเผยมันทำให้คุณหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจนะแค่นั้นเอง ทีนี้ไพ่จบไพ่สรุปยังถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ ถ้าเกิดว่าเขาอาจจะมีการเผลอไผลไปวอกแวก อาจจะไปคุยซ้อนอะไรกับใครบ้างเนี่ยนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยดาวเนี่ยมันจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ดีนะคะในช่วงปลายๆเดือนนะแล้วก็ไปเจอกันกับดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย นั่นก็แปลว่าเมื่อคุณจับได้นะเขาขอโทษคุณก็ให้อภัยเขายังเลือกคุณอยู่ก็ไปต่อได้เนี่ยเป็นภาพของการมาพบกันครึ่งทางนะมีการขอโทษมีการให้อภัย มีการพยายามปรับจูนกันนะก็ยังถือว่าก็ยังพอไปกันได้อยู่นะคะถ้ามันแบบ worst come to worst เป็นเรื่องของการที่เขาแบบแอบวอกแวกนอกใจจริงๆ ส่วนถ้าเป็นเรื่องอื่นนะคะที่มันมีนิสัยอะไรประหลาดๆที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเขาจะมีอ่ะสุดท้ายแล้วว่าคุณก็พร้อมยอมที่จะรับได้อ่ะนะมันเจอกันตรงกลางได้อ่ะโอเคเรารับรู้แล้วว่าเขามีนิสัยแบบนี้นะแล้วเราก็จะพยายามให้เขาถ้ามันเป็นนิสัยแบบ ที่มันไม่ดีหรือเอาเป็นอย่างบางคนนะจริงๆไม่ใช่เรื่องของวอกแวกเลยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ ชอบสูบบุหรี่อะอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เคยสัญญาว่าเขาจะไม่สูบว่าเขาหยุดแล้วเขาเลิกแล้วเราก็เข้าใจอย่างนั้นมาหลายปีเลยว่าเขาเลิกแล้วที่ไหนได้เขายังสูบอยู่แต่เขาแอบแล้วเขาแอบมิดแต่ตอนนี้เขาดันแอบไม่มิดเราดันได้พบเจอเราก็ประหลาดใจอ้าวเฮ้ยนึกว่าเลิกแล้วอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเราถึงขั้นที่ว่าจะต้องเลิกกันไหมด้วยเรื่องนี้ก็ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกค่ะเราก็โอเคถ้าเธอเลิกสนิทไม่ได้งั้นเธอก็ต้องลดอยู่ประมาณนั้นประมาณนี้แล้วกันอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะเดี๋ยวจะไปคิดว่าจะต้องเป็นเรื่องวอกแวกนอกใจอย่างเดียวไม่ใช่มันก็จะอาจจะมีเรื่องอื่นนะคะที่ทำให้เราประหลาดใจว่าอ้าวเขาเป็นอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วยังจบด้วยไพ่ของการที่คุณก็พร้อมที่จะปรับจูนและพร้อมมาเจอกันครึ่งทางกับเขานะคะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ โดยใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายขายอยู่ในเว็บ Meb eBook ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ที่ description แล้วก็ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ชอบฟังนิยายเสียง เกดมี YouTube อีกช่องหนึ่งใช้ชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนนะคะ เป็นช่องนิยายเสียงของเกดเองค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ